นี่ครับ
เอฟ ซี นั่นอีกแล้ว
มาจัดอีกครับ
เนี่ย เอฟซี
ครับ
นะเนี่ย
นี่ครับ
พี่ชายผมนี่ เอฟ ซี นะเนี่ยติดตามทุกคลิปเลย
นี่ก็ เอฟซีครับ
ครับคุณรอบนำทีม
เนี่ย เอฟ ซี เนี่ย โอ
เอฟ ซี ค้รับเนี่ยครับ
ยอดเลยเลย
กรีดยางด้วยครับ เอฟ ซี ด้วยครับ ไม่รู้ว่า เอฟ ซี สอแสบสลักหักหรือเปล่าไม่รู้ครับ
เรื่องกรีดยางนี่เปิด
เอฟ ซี เอฟ ซี
เอา เอฟ ซี เอฟ ซี เหมือนกันครับนี่ครับ นี่ครับ
ไม่ได้ทำงานนี่วันนี้
ไปไปบอกช่างเขียวให้ลง
วันนี้
ลงไป
รถเสียครับ
เดี๋ยวผมจะทำให้ เดี๋ยวมันจะจม
เสียตั้งแต่หลายวันแล้วแต่ยังไม่ซ่อม
ที่ในนาเล่นเลย
จมแน่เลย
เทมาจี้ตัวเองมัน
មានបរត់ភ្និចភ្នែកយាយយូរលឺត្រង់នោះ
อืม
អារម្មណ៍គូចយណែទឹងទឹង
ไม่เห็นโอ้ขี่มา
ទេធម្មតា មកមួយគឺសង្កេត
อืม
เกือบดี
នោះវ ឃើញគ្រឹះប្រទេសនេះ សង្កេតនោះ
ปรับเฮ้ยอธิบายมาเลยมันเข้าใจ
เอา
เขาบอกว่า เกือบถึงบ้านหัวหน้าโจรเด้อเข้าไปเลยโอ้ ซอยซอยเกือบถึงซอยบ้านหัวหน้าโจร
នេះជឿអឺ នេះ
โอ้ เกือบถึงบ้านหัวหน้าโจรซอย
ជីជីប្រាប់ ជីប្រាប់
มาชมกันต่อเลยครับ เอาตอมะพร้าวแล้วครับ ตรงนี้เผลอไม่ได้เลยครับถ้าเหยียบลงไปเนี่ยมีสิทธิ์จมได้ครับตรงนี้ เพราะว่าที่ปั๊มน้ำน้ำมันขังอยู่ตลอดครับ ขุดหลุมเอาตอลงครับ ตอมะพร้าว เปิดประตูถามว่าลำไยต้นนี้เอาลงไหม ไม่ได้ลงครับ ลงไว้ครับต้นลำไย งานเหมาครับวันนี้ เมื่อกี้จะหลวมไปหน่อยครับ ว่าอีกไม่นานก็น่าจะทำใหม่แล้วครับ วันนี้ไม่ได้เอาเจ้าสามหนึ่งสาม บี ซี อาร์ ออกนะครับ จะซ่อมไดอยู่ครับ ไม่รู้บ่ายจะเสร็จหรือเปล่าถ้าบ่ายเสร็จก็น่าจะได้ไปทำต่อครับ ลงบ่อขยะต่อครับ เพราะว่าดินแถวนี้ถ้า เจ้าสามหนึ่งสามลงมาไม่ได้ครับ แท็กมันแคบครับ ก็ นี่ครับเป็นดินสมองเลยครับ ก็ดูได้ครับนี่ครับ นี่ครับ ว่าลงไปในหมดหมดสิทธิ์เลยนะครับเนี่ยไมโคร เป็นที่น้ำขังครับ น้ำซึมตลอดเลย ตอนนี้เป็น ที่น้ำซับแต่ก่อนนะครับ สมัยก่อนนี่เป็นน้ำซับนะครับแถวนี้ แมคโครลงมาไม่ได้เลยเห็นนี้ครับ ยิ่งหน้าฝน ชุ่มๆเลยครับ ฝนตกต่อเนื่องต่อเนื่องก็เดือนหนึ่งเนี่ยครับ แถวนี้จะแมคโครผ่านลำบากเลยครับ ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องสอแสบสลักหักด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปครับ ก็ กำลังหัดทำครับ มือใหม่หัดทำครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ